ทีนี้ไปแลกอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะกับชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะก็มีการส่งมอบความสุขค่ะแล้วก็จัดเลี้ยงอาหารให้กับเด็กออทิสติกในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ ชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคเซหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำโดยนางตัปปนีจันพุมและคณะรวมส่งมอบความสุขจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์มอบของขวัญค่ะแล้วก็จัดเลี้ยงอาหารให้กับน้องๆออทิสติกซึ่งเป็นการช่วยเหลือปัจจัยขั้นพื้นฐานให้กับเด็กๆในการดำเนินชีวิตต่อที่ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดยะลานะคะกิจกรรมเนี่ยก็มีการมอบของขวัญมีทุนอาหารกลางวันมีการมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์เสริมทักษะให้กับน้องๆได้ระบายสีแล้วก็มีการฝึกสมาธิโดยการระบายสีสมุดภาพนะคะ
อืม ค่ะ
รวมทั้งได้มีการมอบน้ำดื่มสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งไข่ไก่ขนมอมยิ้มนี่น้องๆชอบนะอมยิ้มแล้วก็ได้มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันอย่างที่เห็นไก่ KFC
มันแหละค่ะ ของชอบและ
แน่นอนรวมกับไอติมก็ชอบด้วยเหมือนกันคือมีการแจกให้กับน้องๆในงานอีกด้วยค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดยะลานะคะก็จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2561 ค่ะภายใต้มูลนิธิออทิสติกไทยเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ได้รับการรับรองมาตรฐานองค์กรด้านคนพิการระดับดีมาจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยดำเนินงานด้านส่งเสริมและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและก็เยาวชนบุคคลออทิสติกบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพัฒนาด้านการเรียนรู้คนพิการนะคะและก็ผู้ด้อยโอกาสในสังคมซึ่งปัจจุบันค่ะก็มีเด็กออทิสติกในความดูแลในจำนวน 40 คนนะคะนี่
นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆนะในการที่จะมอบความสุขให้นี่
ใช่ มัน
มีทั้งของกินใช่ไหมแล้วก็มีทั้งของฝึกสมาธิ
แล้วก็วาด ระบายสีด้วยฝึกสมาธิให้กับน้องๆด้วยนะคะก็คือไปส่งมอบความสุขน้องๆพอเขาเห็น่แล้วปุ๊บเขาก็ยิ้มได้
เออ ใช ถูกต้องเพราะว่าการระบายสีเนี่ยมันช่วยฝึกสมาธิฝึกกล้าม่เนื้อฝึกอะไรหลายๆอย่างให้กับน้องๆด้วยนะเป็นกิจกรรมที่ชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเขาจัดขึ้นเพื่อจะส่งความสุขให้กับน้องๆในพื้นที่ของจังหวัดยะลานั่นเองค่ะ
ใช มันแหละค่ะ มันแหละค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะ